วิธีการเซตค่าโปรแกรม MEXE ศูนย์สอง ของผลิตภัณฑ์รุ่น RK2 series การทำงานแบบไปกลับ Round Trip Operation เราจะใช้งานโปรแกรม MEXE ศูนย์สอง สำหรับการทำงานเพื่อเก็บข้อมูลไว้ใน driver ของผลิตภัณฑ์รุ่น RK2 series โดยใช้ตัวเลขเพื่ออธิบายการเคลื่อนที่ เราจะอธิบายวิธีการกำหนดค่าข้อมูลสำหรับการทำงานแบบไปกลับ ใช้งาน Data ที่ ศูนย์ และ Data ที่ หนึ่ง ตั้งค่าที่ ศูนย์ step ถึง ห้าพัน step ไปและกลับ หนึ่ง รอบ ก่อนอื่น เราจะใช้ตัวเลขเพื่อแสดงการเคลื่อนที่เพื่ออธิบายวิธีกำหนดค่าข้อมูลสำหรับการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในการทำงานแบบไปกลับที่ ศูนย์ step ไปที่ ห้าพัน step ก่อน เลือก Operation Mode คลิก สอง ครั้ง เลือก Absolute เอ บี เอส ใส่ค่าตำแหน่งที่ ห้าพัน step ใส่ค่าความเร็วที่ ห้าพัน เฮิรตซ์ ตั้งค่า Operating Function โดยการคลิก สอง ครั้ง ในการทำงานลักษณะนี้ จะมีฟังก์ชันให้เลือกใช้งาน สอง ทางเลือกคือ การทำงานโดยการเชื่อมโยงข้อมูลหลาย ๆ ข้อมูลโดยอัตโนมัติ ระหว่าง Link Motion และ Link Motion สอง Link Motion เป็นการตั้งค่าที่เรียกใช้ข้อมูลถัดไป โดยที่ motor ไม่ต้องหยุด ส่วน Link Motion สอง เป็นการตั้งค่าที่เรียกใช้ข้อมูลถัดไป หลังจาก motor หยุดทำงาน สำหรับ Link Motion สอง สามารถเชื่อมโยงข้อมูลการทำงานหลายรายการที่มีทิศทางการหมุนแตกต่างกันได้ สำหรับตัวอย่างนี้ เราจะเลือก Link Motion สอง สำหรับการทำงานแบบไปกลับ เราสามารถเชื่อมโยง Data ได้สูงสุด สี่ รายการ เลือกระหว่าง Link Motion หรือ Link Motion สอง ใส่ค่า ศูนย์จุดห้า วินาที ที่ Dwell Time เวลาพักสำหรับการทำงานแบบไปกลับ ขั้นตอนถัดมาใช้ตัวเลขเพื่ออธิบายการเคลื่อนที่ เราจะอธิบายวิธีกำหนดค่าข้อมูลสำหรับการเคลื่อนที่ย้อนกลับในการทำงานแบบไปกลับ หรือ Round Trip จากตำแหน่ง ห้าพัน step กลับไปที่ตำแหน่งที่ ศูนย์ มาใช้ข้อมูลที่ Data ที่ หนึ่ง แล้วเลือก Operation Mode คลิก สอง ครั้ง เลือก Absolute เอ บี เอส ใส่ค่าตำแหน่งที่ศูนย์สเต็ป เป็นการย้อนกลับไปที่ตำแหน่ง Home ใส่ค่าความเร็วที่ ห้าพัน เฮิรตซ์ ที่ Operating Speed การตั้งค่าข้อมูลการทำงานเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นเขียนข้อมูลลงใน driver เลือก Data Writing จากข้อมูล Communication หรือเลือกไอคอน Data Writing สำหรับในตัวอย่างนี้เราจะเลือกไอคอน สิ้นสุดสำหรับการใส่ค่าข้อมูล